เมื่อกี้อุ้ย เมื่อกี้เอาเจ๊คนหนึ่งลงหลุมไปแล้วถามเยอะ ถามหลายรอบหลายครั้งอุ้ยน้ำสวยอะ เฮ้ยน้ำสีสวยสีเขียว สีเขียวสบายตาดีมาก สีเขียวสบายตาดีมาก ดูดิ เนี่ยแล้วดูเงาบ้านดิฉันสิเห็นไหมเห็นเงาบ้านไหม เงาบ้านตกกระทบน้ำอ่ะสวยมาก หลังนี้เกินงบไหม เกินตั้งแต่แรกแล้วค่ะ เกินตั้งแต่แรกแล้ว ที่แรกจะสร้างแค่เท่าไหร่วะ ที่แรกจะสร้างชั้นเดียว ตั้งงบไว้5 ล้าน ตั้งงบไว้แค่5 ล้าน แล้วก็จะสร้างชั้นเดียว แล้วก็ไปไปมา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 ไปไปก็เลยแบบ เฮ้ย นั่นแหละค่ะก็ออกมาเป็นแบบที่เห็นนี่แหละ แต่มันเกินที่เราเองแหละมีต่อเติมบ้างอะไรบ้างใดๆไป ใช่ปลูกบ้านต้องทำใจค่ะมันต้องบานปลายแน่นอน อุ้ยสวยจังอะ สวยจังมานี่เร็ว มานี่เร็ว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  เร็วขึ้นมาให้เห็นหน่อยเร็ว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  ดูทุกคนเต็มเลยดูดิ อาณาจักรปลาคาร์ฟอาณาจักรปลาคาร์ฟ เต็มเลย นู่น นู่นนู่น อาณาจักรปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟค่ะ ปลาสุภาพ เป็นปลาที่สุภาพเรียบร้อย ใช่ใช่ใช่เราก็ไม่ได้มันไม่มีโอกาสสร้างบ่อยอยู่แล้วคำว่าบ้านน่ะ มันเราสร้างเราก็อยู่ให้คุ้ม หูยดูดิขึ้นเต็มเลย สวยจัง เนี่ยให้อยู่แบบนี้อยู่ทั้งวันก็ได้นะจริงๆแต่ให้ดิฉันอยู่อย่างนี้อยู่ทั้งวันก็ได้นะ อยู่กับลูกๆดิฉันนะเดี๋ยวถ่ายก่อน อยู่กับลูกๆ โอ้ยทุกคนจ๋าดู ปลาดิฉันนะคะลูกๆดิฉันค่ะนี่ เต็มเลยวันนี้สงสัยจะหิวสงสัยจะหิวนะคะ ให้อาหารไปแล้ว2 รอบพ่อให้รอบนึงดิฉันให้รอบนึงนุ่น เต็มไปหมด นี่ค่ะ ไป มาเร็ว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  ปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟปลาใจมาเร็ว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  เลี้ยงแบบบ่อดินนะคะ ไม่ต้องอะไรมากตามมีตามเกิดแต่ก็ให้อาหารอยู่ ทำไดเอทนะคะปลากำลังทำไดเอทให้อาหารวันละ1 รอบ เพราะว่าอ้วนเกินเริ่มอ้วนเกินไปละ <laughs> ก็เลยให้มันทำไดเอท นะคะนี่เห็นไหม มันว่ายมาตามเสียงคนนะทุกคน มันไม่ใช่หนีคนนะมันว่ายมาตามเสียงนะเนี่ยมันจำเสียงได้มาเร็ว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  เร็ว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  นั่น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  อย่าทะเลาะกันเด้ออย่าทะเลาะกันเด้อ นี่ เป็นบ้านสวนที่มีคาเฟ่อยู่ในตัวนะคะไม่ต้องไปคาเฟ่ที่ไหนถ้าเดี๋ยวเสร็จก็ นี่แหละกลางวันก็มาอยู่นี่แหละอยู่กับปลาไป อยู่กับปลาอยู่กับนกกับปลาไป ชีวิตนะคะนี่ อุ้ยกินแล้วมันตัวใหญ่ มันตัวใหญ่อะทุกคนดูนู่นอะ เดี๋ยวทุกคนจะงงว่าดิฉันพูดอะไร นี่ดิฉันถ่ายคลิปก่อนถ่ายคลิปไปลงบ้านฟ้าก่อน ขอถ่ายคลิปไปลงบ้านฟ้าก่อน อุ้ยเต็มเลยอะ หิวเหรอเนี่ยให้ไปแล้วเยอะแล้วพอแล้ว อุ้ยสวยมาก เอากินหนามละกินหนามละมึงกินหนามละ เอา <laughs> มันได้ยินเสียงดิฉันนะทุกคน ดูดิมันได้ยินเสียงดิฉันนะมันนึกว่าดิฉันให้อาหารมันอยู่มั้ง ไปพอแล้วลูก กินหาผักหาหญ้ากินไปก่อนไป เป็นปลามังสวิรัตินะคะกินผักกินหญ้าไป อะไร ไหนมานี่หน่อยเซ สามีเรียกแล้วค่ะทุกคน เหรอ ใครอะไม่ถามเขาล่ะ ขี่รถมอเตอร์ไซค์หรือรถอะไร เข้ามาในนี้เลยเหรอ อ๋อเขามากลับรถหรือเปล่า เออช่างเขาเถอะ เขาคือใครอ่ะทำไมไม่ถามเขาล่ะ เธอเป็นเจ้าของบ้านทำไมเธอไม่บอกถามเขาล่ะ เหรอ ไหนดู วนนานไหม ต้นไม้ตรงไหนอ๋อฝั่งนู้นน่ะเหรอ อ๋อฝั่งนู้นไม่ได้เข้าฝั่งนี้ใช่ไหม ใครอ่ะ โอเค เออดีนะประกรณ์ ไหนฮะแล้วเธออยู่ไหน <laughs> อยู่ไหนล่ะไม่ลงมานี่หรอ
อยู่นี่ครับ
โอเคอยู่นั่นแหละ
เดี๋ยวขาเปื้อนดิน
เดี๋ยวขาเปื้อนดิน
เดี๋ยวได้ล้างอีก
สะอาดเหลือเกิน โอ้แล้วถ่ายอย่างนั้นใครจะเห็นล่ะ เอาแล้วเข้ามาวนอะไรถึงข้างในนี่งง อะไรวะ เออเดี๋ยวกูต้องรีบทำ เดี๋ยวต้องรีบทำกำแพงแล้วแหละแล้วมาวนอะไรเข้าถึงมาถึงข้างในงงมาก คืออะไร มันไม่ใช่ที่สาธารณะเด้อที่ส่วนบุคคลเด้อ
นั่นแหละ ตอนแรกคิดว่าเขาจะมาเปลี่ยนเสาไฟไม่ใช่
เออหรือเปล่าหรือเขามาดูอะไรหรือเปล่า หรืออาจจะมาดูอะไรหรือเปล่า อย่าไปว่าเขาเลยเราไม่รู้ ไม่ใช่มันไม่ใช่ทางผ่านครับมันผ่านไม่ได้เดี๋ยวพาไปดู มันเป็น <laughs> ไม่ใช่ที่ถนนโทมันเป็นที่ยาวเข้ามามันไม่ใช่ ไม่เขาไปแล้วเขาไปแล้ว นี่มันเป็นเขามาแล้วไปแล้วขับรถลงไปทำไมก็มันเป็นไอ้นี่นะเนี่ย มันฝนมันตกไม่กลัวไอ้นี่ติดยางล้อเหรอ ไม่ได้หวงอะไรหรอกค่ะทุกคนไม่มีอะไรมันยังไม่มีสมบัติอะไร มาไม่หวงหรอกแต่ว่าเขาอาจจะมาผิดทางหรือว่าอะไร มันเฉอะแฉะจะขับเข้ามาทำไม ตรงนู้นเดี๋ยวพาไปดู รอกลับก่อนเดี๋ยว6 โมงกลับละอีก20 นาที เดี๋ยวขอเดินหน่อย
ไปดูรอยรถได้เลย
เดี๋ยวไปดูอ่ะ
ไปเลย
รู้จักเป็นหูเป็นตาให้เมียบ้าง
แน่นอน
<laughs> จะเอาไหมเดี๋ยวมาอยู่เดี๋ยวซื้อให้คันนึงเลย
เอาแต่ขอเป็นแบบ ATV นะ
ATV คือ
ไอแบบที่เราไปขี่
โอเคเดี๋ยวซื้อ ATV ให้1 คัน
เย้
ให้ขับอยู่เนี่ยวนเนี่ยไปนู่นออกนี่ออกนี่ไปนู่น คันกี่แสนไม่รู้ ATV อ่ะ เดี๋ยวดูราคาก่อน
เดือนหนึ่งเป็น creator เธอเป็น creator เดือนหนึ่งก็ได้แล้ว
รถ ATV
ราคา อุ้ยผิวกระจ่างใส
อ๋อไม่เท่าไหร่เอง
เท่าไหร่
ATV 30,000 กว่าบาทเอง
เฮ้ยจริงเหรอ เฮ้ย
เฮ้ยทำไมถูกจังมันใช่เหรอ
อันเล็กหรือเปล่า
ก็นี่ไงเนี่ย ATV ไม่ใช่เหรอ
เออว่ะ
ก็เนี่ย150 150
เฮ้ยทำไมถูกจัง
ทำไมถูกจัง
ใช่เหรอ หาก่อน
มันมีหลายค่ายหรือเปล่า เราต้องเอาแบบ4 ล้อ
อุ้ยถูกมากเลยนั่นน่ะ
เฮ้ยจะหลายแสนเลยไม่ถึงหลายแสนหรอกมั้ง
เออว่ะ
อ๋อมีหลายราคา
39,000 ถึง 70,000
ถ้าเอาเราก็ต้องเอาตัวท็อปอ่ะ
ก็70,000เราดู ได้อยู่นะ เมื่อกี้ว่าจะพูดว่าอะไรวะ อุ้ยผิวกระจ่างใสขึ้นไหม
ทำไม
ใช้สบู่ปกรณ์อ่ะ <laughs>
อ๋อเป็นสบู่ของเธอเองเหรอ
ใช่ครับ แต่ว่ามีแค่5 ก้อนนะ
ฮะ
มีแค่5 ก้อน
อ๋อสบู่เอามาทดลองใช้
ใช่
เหรอ
ขาวมาก
ถึงว่าทำไมโปรโมทจังเราจะขายสบู่ เนี่ยแล้วมาขับทำไมให้มันเลอะทำไมดูสิ
ใช่เนี่ยบอกแล้วเชื่อปะล่ะนู่นไปวนรอบนึง
เนี่ย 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 เนี่ยแล้วขับทำไมเนี่ยแล้วดูสิทุกคนเนี่ย
เป็นรถเก๋งเหมือนมีผู้ชาย3 คน
ผู้ชาย3 คนด้วย
ใช่
เจ้าหน้าที่เปล่าว่ามาดูอันนี้เปล่ามาดูเสาไฟหรือเปล่า
นั่นแหละมาดูเสาไฟหรือเปล่า
เออเขามาดูเสาไฟหรือเปล่า มาถ่ายเสาไฟเพื่อเตรียมอันนี้เปล่า
แต่เขาเห็นฟอร์ดเขาก็เลยวนกลับมาดู
เหรอ
เดี๋ยวฟอร์ดถ่ายรูปไว้อยู่ เห็นแค่นั้นแหละป้ายไม่มีทะเบียน
ฮะ
ป้ายไม่มีทะเบียน
รถไม่มีทะเบียนด้วย
เป็นรถเก่า จริงๆไปย้อนดูกล้องวงจรได้เลย
มันไม่มีกล้องอะสิ
เดี๋ยวซูมดูก่อน น่าจะเป็นเจ้าหน้าที่แหละ
เออ รถไม่มีทะเบียนด้วย
เนี่ยรถมันเป็นทะเบียนดำแบบนี้ เป็นทะเบียนดำแบบนี้ ไม่มีทะเบียน
เออรถไม่มีทะเบียนอีก โอ้แล้วก็ถ่ายแบบนี้อย่าถ่ายเลยถ้าถ่ายแบบเนี้ย
เอาแล้วให้ถ่ายยังไงครับ
ก็ถ่ายมันตรงนี้เลยถ่ายมันเห็นรถไปเลยจะได้รู้ว่าเป็นอะไรอันนี้ถ่ายผ่านรั้วมาถ่ายแทบเหมือนไม่ได้ถ่าย
ก็เขาไม่ไปไม่ถึงตรงนั้นไงเขาอยู่แค่ตรงนี้พอจะขี่ออกมาดูก็กลัวโดนต่อย
<laughs>
save ตัวเองก่อน
ไอ้วะ เดี๋ยวแจ้งข้อหาบุกรุกเลยมั่วซั่วไม่ได้นะ
นี่แล้วก็วนรอบเขาก็ถ่ายไว้ได้นิดนึง
นี่ดูรอยรถ
ดีนะฝนตก
เนี่ยแล้วก็มาวนตรงนี้เพื่อ เนี่ยแล้วมาวนตรงนี้
เจ้าของที่เหรอ
เจ้าของที่เรา <laughs>
เจ้าของที่คนเก่าหรือเปล่า
เจ้าของที่คือเราเจ้าของที่จะคือใครล่ะ เราคือเจ้าของที่
นี่แล้วก็มาวน
ระวังหมาเห่า มานี่มานี่ขับมาตรงนี้
เห็นว่ารถเลอะนะ
เลอะแล้วไปฉีดล้อให้เขาด้วย ไปฉีดล้อให้เขาด้วย
โห รองเท้าเธอ
ใช่เดี๋ยวไปล้างไม่ได้เอาคู่นี้ไป
เลี้ยวรถเหรอเลี้ยวรถก็ไม่น่าเลี้ยวไกลขนาดนี้
ทำไม เออแล้วจะมาเลี้ยวอะไรเข้ามาในไก่อย่างนี้มันน่ากินมันเข้ามาถึงในนี้เลยนะเนี่ยต้นอันเนี้ย อะไรวะ
งง
มันเข้ามาลึกทำไมขนาดนั้นนะ
ใช่ แต่เราคิดบวกไว้ก่อน
มาดูลูกหมากเม่ามีคนบอก มาดูโอ้ ปากร เอาแล้วเอาแล
โอ้ย้โดนแม่ด่าแน่
ว เอาแล้วไปเลยไปเลยไปล้างเลย
ได้ เดี๋ยวรอเธอก่อน
ไปเลย <laughs> ไปเลยโดนแน่ โดนแน่แน่
โอ้เดี๋ยวล้างให้นะ
ขับเข้ามาทำไมใครวะสงสัยละ เฮ้อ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 คือผู้ใด โอ้มันมีบ้านคนทุกคนมันมีบ้านคนและถ้าดิฉันมาคนเดียวดิฉันก็ไลฟ์สดอยู่ดีอ่ะ ดิฉันไลฟ์สด ไม่ต้องกลัวหรอก นี่มีเพื่อน 2,000 คน ถ้า มาแบบพิรุธดิฉันก็ซูมเข้าหน้าเลยแหละ คนปกติเขาไม่เข้าไปเรื่อยใช่ใช่ใช่คือเข้ามาถึงในที่เราแล้วก็มาวนตรงไอ้เนี้ยมาวนตรงต้นหมากเม่าเนี่ยมันไม่ใช่เด้ มันไม่ใช่นะมันเป็นที่ส่วนบุคคลนะ มันเป็นที่ส่วนบุคคลนะ มันไม่ใช่ที่สาธารณะเด้อไม่ใช่สวนสาธารณะเด้อ เนี่ยเข้ามาถึงต้นหมากเม่าเลย มันไม่ได้นะ แอบติดกล้องโอ้เดี๋ยวมาอยู่ต้องติดกล้องอยู่แล้ว ติดกล้องอยู่แล้วค่ะ มันตั้งใจเหรอ แต่ประเด็นคือเราไม่รู้ว่าใครไงเราก็เลยแบบ เราไม่รู้ว่าใครเราก็เลยไม่อยากไปว่าเดี๋ยวมันเป็นคนเราที่เรารู้จักหรือใครหรือญาติหรืออะไรไงเดี๋ยวมัน <laughs> เดี๋ยวออกตัวแรงเดี๋ยวออกตัวแรงไปก็เลยไม่อยากว่าของเราไม่เห็น ก็เลยช่างมันเถอะ ของเราไม่เห็น ของเราไม่เห็น ไม่อยากออกตัวแรง ของเราไม่เห็นไม่อยากออกตัวแรง ขับเข้ามาเพื่อ ขับเข้ามาเพื่อ แต่ถ้าตั้งใจจะมาหาเราก็ต้องมาที่บ้านเราสิต้องมาตรงนี้ไม่ใช่มาขับมาตรงนี้ ใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมทุกคน ถ้าตั้งใจจะมาหาเราอ่ะมันต้องมาที่ตรงที่บ้านสิ เห็นคนอยู่ก็ต้องขับเข้าไปหาเลย ไม่ใช่บอกเห็นคนอยู่ปุ๊บแล้วก็เลี้ยวรถกลับอย่างเงี้ยมันไม่ใช่นะ ใช่ไหม ใช่ไหมทุกคนดิฉันพูดถูกไหม เออ มันไม่ใช่นะ ต้องตื่นก่อน
กูลูโอมาโอมาคีกูลู แต่ตรงนี้เขียวสวยมาก
แต่ไม่เป็นไรอยู่กับผู้ชายผู้ชายเขาอาจจะปกป้องเราได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ตัวขนาดนี้
อุ้ยนั่นไงกระเด็นเลย
ตัวขนาดนี้
ใครจะปกป้องใครกันแน่
ปกป้องเขาได้หรือเปล่า
เราอะปกป้องอย่างอื่นได้แต่เราใช้กำลังไม่เป็นหรอก เราจะตอบโต้ด้วยสมอง อันน้อยนิด
ไปล้างตรงนี้เลย
ได้ก็ไปพร้อมกัน
ไปฉี่เลยไป
แต่ไปล้างที่บ้านดีกว่า
ไปล้างให้แม่ด้วย เดี๋ยวจะกลับแล้วเดี๋ยวไปล้างรองเท้าแล้วเหมือนกัน เนี่ยทุกคนเนี่ยมาวนตรงนี้เนี่ยดูดิเนี่ยมาวน เนี่ยวนเนี่ยลอยเนี่ยแล้ววนแล้วจะขับเข้ามาทำไมก็มันปิดมัน
น่ากลัวนะเนี่ย
ขับเข้ามาทำไม
มาตอนเย็นด้วยนะ
ใครวะ เดี๋ยวถ่ายไปก่อน
แต่เรามีสิทธิ์ที่จะคิด เพราะมันเป็นที่เรา
มันคิดได้ มันเป็นที่ส่วนบุคคล มาขับเข้ามาในที่เขาทำไมอ่ะ
ใช่
มีเหตุผลอะไรขับรถเข้าที่คนอื่น
โอมาซีบูลูโอมาโอมาซีบูลู
แล้วทำไมรู้ว่าเป็นผู้ชาย3 คนน่ะ
ก็เห็นไง
พอเห็นเลยเหรอ
เห็น
แก่หรือหนุ่ม ก็จะทำตัวลับๆล่อๆทำไมถ้าเป็นเจ้าหน้าที่
ไม่ใช่คันนี้ อันตรายอยู่น่ากลัว
ไอ้กลัวไม่กลัวหรอกแต่อยากรู้ว่ามันคืออะไร เนี่ยขับออกไปเนี่ยรอยรถ
มาแล้วมันก็กลับไปแล้ว กลับไปทางนี้
โอ้โห
เดี๋ยวไปล้างให้
โอ้โห โอ้โห ดื้อจริงๆดื้อจริงๆ โอ้โห แม่ด่าแน่
คือว่ะ
เดี๋ยวถ่ายคลิปก่อน
เดี๋ยวเขาก็มาแสดงตัวแหละถ้าเขาหวังดี
มาหันมาทางนี้เลย โดนแม่ด่าแน่ แล้วดูรถแม่รถหรูแม่ฉัน
อุ้ยเดี๋ยวแม่ก็มาดูคันดูคลิปเจ๊อีก
นี่ แล้วดูอ่ะแล้วดูล้อดู